สวัสดีค่ะอยู่กับแพรนะคะในรายการฉายแววค่ะ รายการที่จะนำเสนอผลงานของน้องๆนักศึกษานะคะจากมหาวิทยาลัยมหิดลมาฉายแววให้ได้ทำความรู้จักกันค่ะแหมเปิดเริ่มต้นรายการเนี่ยเห็นแพรกำลังเล่น smartphone อยู่ไม่ได้เล่นหรือว่านอกเรื่องอะไรนะคะวันนี้เนี่ยแหละค่ะเราจะมาฉายแววเกี่ยวกับเจ้าสิ่งนี้แต่ก่อนที่เราจะไปเจอกับน้องๆนักศึกษานี้นะคะเพราะว่าเรามาลอง list กันเล่นๆดีกว่าไหมคะว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยเราใช้เจ้า smartphone ทำอะไรกันบ้างแน่นอนค่ะว่าเราจะต้องใช้เรื่องของการโทรศัพท์แต่เรายังเล่น ไลน์ เล่น Facebook นะคะแล้วก็ยังมีการถ่ายภาพถ่ายวิดีโออัดเสียงยังไม่หมดเรายังดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะคะเห็นไหมคะว่าความสามารถของ smartphone มันเยอะมากๆและก็เข้ามามีบทบาทในทุกกิจกรรมของพวกเราในทุกวันนี้แต่วันนี้นะคะแพรจะมาพูดถึงความสามารถที่นอกเหนือจากนี้ค่ะเพราะว่ามีเด็กวิศวะกลุ่มหนึ่งนะคะเขาได้เพิ่มขีดจำกัดความสามารถของมันให้เจ้า smartphone เนี่ยได้กลายมาเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์เชื่อไหมล่ะคะ และตอนนี้นะคะแพรก็อยู่กับน้องๆนะคะที่จะมาฉายแววผลงานในวันนี้ของเรานะคะนั่นคือบาสแล้วก็แม็กนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โปรเจกต์ที่เราทำร่วมกันเนี่ยไม่ได้ทำกันแค่สองคน
อีกคนหนึ่งชื่อมดีครับผม
ค่ะ
ปัจจุบันนี่เรียนต่อปอโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ
อืมว่าแต่โปรเจกต์ที่เราทำนี้นะคะการทำ smartphone ให้เป็นเครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยมันคือยังไงกันแน่คะอธิบายฟังหน่อยได้ไหมคะ
เราก็จะเปลี่ยนไอ้มือถือที่เป็น Android ของเราครับ
ค่ะ
ให้มันมาวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้
มันสามารถวัดได้ด้วยเหรอคะ
ได้ครับ
ขอถามย้อนไปถึงเครื่องตรวจวัดคลื่นหัวใจตามปกติที่เราใช้เนี่ยถ้าใช้ตามโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็จะมีอยู่สองแบบครับ แบบแรกก็คือหมอเขาจะให้เรา admit นอนที่โรงพยาบาลเลย
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลก็จะวัดตึ๊บตึ๊บตึ๊บมอนิเตอร์เราไปประมาณคืนหนึ่ง
ค่ะ
หรือคืนกว่าๆ เพราะว่าที่ต้องมอนิเตอร์นานขนาดนั้นเพราะว่าสมมุติว่าเราเป็นโรคหัวใจใช่ไหมครับ
อือหือ
หัวใจเราจะไม่ได้เต้นผิดปกติตลอดเวลา อาจจะนอนนอนอยู่อะหกเจ็ดชั่วโมง แต่มันขึ้นมาแค่นาทีเดียวอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
ก็เลยต้องนอนยาวเลย แล้วมันก็จะมีหลังๆเขาก็จะมีตัวที่เรียกว่าโฮเตอร์ครับ
ค่ะ
เอากลับมาวัดที่บ้านได้
อือหือ
พอวัดเสร็จเราก็ต้องเอาไอ้เครื่องเนี้ยไปคืนหมอเขาวันหนึ่งครับอาจารย์เขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาไปวัดหัวใจอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วคราวเนี้ยหมอเขาก็ให้เครื่องบันทึกมา
ค่ะ อือหือ
แล้วคราวเนี้ยเราหมอหมอก็ต้องให้อาจารย์ครับกลับมานอนที่บ้านวัดเสร็จปุ๊บ แล้วพอวัดเสร็จให้เอาผลไปส่งให้ขี่รถอะครับเข้าไปในเมืองแล้วก็เอาไอ้เนี่ยไปส่งอาจารย์ว่า
อืม
เฮ้ยมันลำบากจัง
อือหือ
ครับ
คือทุกอย่างมันดูยุ่งยากจัง
ใช่ครับอาจารย์บอกว่า เบื่อละที่ต้องเอาเครื่องนั้นไปคืนหมอ
อือหือ
ไหนจะต้องมีมัดจำค่าเช่าอะไรแพงอีก
ค่ะ
ผมก็เลย แซวอาจารย์ไปเล่นๆว่าอาจารย์ครับงั้นเอามือถือวัดสิครับแล้วก็ส่งให้หมอเลย
อือหือ
อาจารย์บอกทำได้ด้วยเหรอ
อืม
ก็เลย พอไปดูดูอ่างั้นทำเป็นโปรเจกต์ดีกว่า
แสดงว่าเราก็มองเห็นแล้วว่าการที่เราเนี่ยจะใช้เครื่องตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยมันมีวิธีการที่ค่อนข้างยุ่งยากมาก ไหนจะต้องค้างโรงพยาบาล ไหนจะต้องเอากลับมาทำเองและเสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย เราก็เลยมองเห็นว่า เอ๊ะ อันนี้เนี่ยถ้าเราเอามาทำเป็นโปรเจกต์เนี่ยมันก็น่าจะดี
ครับก็คือในปัจจุบันเนี่ยคนที่ป่วยเป็นโรคหัวใจเนี่ยมีจำนวนมากครับแล้วก็มีหลายโรคที่เกี่ยวข้องกับการที่การที่เกิดเป็นโรคหัวใจ
ค่ะ อือหือ
อย่างเช่นโรคความดันโลหิตสูงหรือว่าพวกเบาหวานคอเลสเตอรอลในเลือดสูงเงี้ยครับดังนั้นเราก็เลยต้องใช้คลื่นไฟฟ้าหัวใจในการตรวจวัดครับเพราะฉะนั้นเราเลยเลือกว่าถ้าเราสามารถสร้างเครื่องตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้มันอาจจะเป็นประโยชน์ในการตรวจวัดโรคอื่นๆตามมาครับผม
อือหือ ทำไมคนที่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นโรคความดัน หรือว่าโรคอื่นๆ มันมีผลต่อคลื่นหัวใจด้วยเหรอคะ
เพราะว่าถ้าสมมติเป็นความความดันใช่ไหมครับ หมายความว่าความดันในเลือดในหลอดเลือดเขาสูงและหัวใจต้องทำงานหนักเพื่อบีบเลือดออกจากหัวใจ
อือหือ ค่ะ
ตรงนี้ครับทำให้หัวใจอาจจะถ้าทำงานไปเรื่อยๆหัวใจอาจจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไปว่าว่าต้องทำให้ตัวใหญ่ขึ้นหรือว่าอะไรซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับอาจจะทำให้
อือหือ
คลื่นไฟฟ้าหัวใจเปลี่ยนและอาจจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดี
อืมแสดงว่าโรคต่างๆเหล่านี้สามารถสร้างความผิดปกติให้กับหัวใจได้
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้เครื่องนี้แหละกับผู้ป่วยในกลุ่มโรคชนิดต่างๆเหล่านี้
ครับผม ครับ
อืม ได้รู้ที่มาแล้วก็รู้แล้วนะคะว่าโปรเจกต์นี้ของน้องๆทั้งสองคนเนี่ยคืออะไร แต่ยังไม่รู้เลยว่าอุปกรณ์และก็วิธีการใช้งานจริงๆเนี่ยมันใช้งานกันยังไง
ได้ครับก็จะมีอุปกรณ์ตัวเนี้ยครับที่จะเป็นตัวช่วย
ค่ะ อือหือ
รับสัญญาณหัวใจของเรามาขั้นตอนแรกครับเราก็จะ ทำการติดตัวขั้วไฟฟ้าไว้ที่ร่างกายเราก่อนเพื่อดึงสัญญาณออกมา
ค่ะ อือหือ อืม
เข้ามาที่เครื่องนี้เดี๋ยว สาธิตให้ดูเลย
ได้ค่ะ คนที่จะต้องโดนสาธิตก็คือ
ผมเองครับ
อ๋อ แม็กเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ครับ
โอเคครับ
นี่ก็โป๊ดิ โป๊ปะ
เปิดนะครับเปิดเปิด
ท่อนบนครับ
ก็อันนี้เป็นแผ่นอิเล็กโทรดนะครับหรือว่าขั้วไฟฟ้าซึ่งจะเป็นการนำสัญญาณไฟฟ้ามาจากร่างกายของคนเรานะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าติดมาตรฐานเนี่ยเขาจะติดกันสิบสองจุด หรือสิบจุดเรียกว่าเป็นสิบสองลีดแต่ถ้าเป็นแบบเครื่องที่พกพาทั่วไปเราก็จะติดแค่ลีดเดียว
อ่าฮะ ค่ะ ลีดเดียว หมายความว่าจุด
แค่ประมาณสาม สามจุด
อ๋อ สามจุดค่ะ
ครับ
เราติดจุดอิเล็กโทรดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาต่อกับเจ้ากล่องนี้
ใช่ครับ
ซึ่งย้ำอีกครั้งนะคะว่าณปัจจุบันที่ใช้อยู่ตามโรงพยาบาลจะเป็นเครื่องที่ใหญ่มาก
ครับ
แต่ทั้งสองคนย่อมาเหลือแค่เท่านี้ค่ะ ถือว่า
ซึ่งจริงๆมันก็จะเล็กได้กว่านี้อีกอยู่แต่ตอนนี้มันยังเป็นต้นแบบอยู่ครับ
อ๋อ นี่เพราะว่าเล็กแล้วนะคะ แต่จะเล็กลงกว่านี้อีก แต่ไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อมันเป็นเครื่องทดลอง เราก็จะมาทดลองมัน
โอเคครับ
เชิญค่ะ
ก็อันนี้เป็นสายสำหรับเชื่อมระหว่างตัววงจรที่เราเอาไว้เอาไว้รับส่งข้อมูลนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแผ่นอิเล็กโทรดก็จะมีหัวหนีบ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งถ้าเป็นปกติทั่วไปเขาอาจจะใช้เป็นหัวหมุดหรือหัวกระดุม ซึ่งสามารถแปะได้สนิทกว่านะครับ
ค่ะ
แต่ก็อันนี้ก็ใช้เป็นตัวต้นแบบไปก่อนครับผม ก็เราจะติดติดสายตามทิศทางของหัวใจนะครับ ก็จะวิ่งจากลบไปบวก เพราะฉะนั้นเราก็จะติดตรงนี้เป็นขั้วลบ
ค่ะ
และตรงนี้เป็นขั้วบวกครับ
อือฮึ
ส่วนสายตรงนี้ที่เราเป็นจุดเปรียบเทียบ เราก็จะติดไว้ตรงนี้ครับ
อันนี้คือสายอะไรคะ
สายเขาเรียกขั้วกราวครับ
ขั้ว
หรือว่าขั้วที่เอาไว้เปรียบเทียบตรงนี้ครับ
อือฮึ
ครับแล้วเราก็จะใส่
งั้นแพ้ แพ้ขอแพ้ขอเป็นคนต่อวงจร นี่ นี่ เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้เครื่องเริ่มทำงานหรือยังอะคะ
ก็เดี๋ยวต้องเปิดเครื่องหน่อยครับ อันนี้ก็เป็นตัวต้นแบบ เราก็จะออกแบบให้มันแข็งแรงไว้ก่อน
อือฮึ
ครับ
ตอนนี้ตัวรับสัญญาณคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยได้เปิดเรียบร้อยแล้ว
ก็คือพร้อมทำงานแล้วครับผม
ค่ะ แล้วมันกำลังอ่านค่าอยู่ไหมคะ
ก็จะมีสัญญาณที่หัวใจตอนนี้เต้น ก็จะวิ่งเข้ามาแล้วก็ขยายสัญญาณในตัวนี้ครับและตัวนี้ก็รอที่จะทำการส่งไปยัง
อยู่ในนี้
smartphone หรือมือถือต่อไปครับ
แสดงว่าอุปกรณ์ตัวแรกทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องมาดูอุปกรณ์ชิ้นที่สองนั่นคือ smartphone
ครับผมก็เดี๋ยวจะใช้อันนี้นะครับ
อ่ะ
เป็น smartphone อันนี้
ซึ่ง smartphone เนี่ยเราได้สร้างแอปพลิเคชัน
ครับ
กลุ่มเราต้องเรียกว่ากลุ่มเรานะคะ เพราะว่าสมาชิกมี สาม คน ได้ทำการสร้างไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้เป็นยังไงเนี่ยขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ก็อันนี้เป็นตัว อี ซี จี Logger ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ก็หน้าหน้าตา interface ตอนแรกก็จะเป็นสำหรับตรวจวัดก็คือ อี ซี จี Monitoring อันที่สองเป็น
อือฮึ
Send Data Log ก็คือการอัปโหลดไฟล์ที่เซฟไว้ในเครื่องแล้วเนี่ยไปที่เซิร์ฟเวอร์
ค่ะ
ส่วนที่สามเป็น User Setting ก็คือ เนื่องจากเครื่องเราออกแบบมาเพื่อให้ไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้ป่วยคนเดียว ซึ่งคิดว่าจะเป็นโรคนี้ตรวจนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถลงทะเบียนผู้ป่วยคนคนนี้ได้
ค่ะ คนอื่นๆได้ในแอปพลิเคชันเดียวกันอืม
ใช่ครับก็คือสามารถใช้เครื่องเดียวสำหรับตรวจวัดใครก็ได้ครับ ที่คิดว่าเป็นโรคนี้
ค่ะ แล้วก็
ก็ แล้วก็ about ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับว่าวิธีการทำงาน
อือฮึ
ของเครื่องหรือคำแนะนำพวกนี้ครับว่าจะทำยังไง หรือว่าจะเกิดปัญหาจะติดต่อใครอะไรพวกนี้ครับก็เป็น about
อืม ได้เห็นแล้วนะคะว่าในฟังก์ชันต่างๆของแอปพลิเคชันตัวนี้มีอะไรบ้าง งั้นเริ่มต้นเราต้องลงทะเบียนก่อนใช่ไหมคะ
ครับผม
เข้าไปที่ user setting และยังไงต่อดีคะ
ครับ เราก็จะต้องเลือกปุ่มบวกครับเพื่อ add เพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็น
อือฮึ
รายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่จะลงทะเบียนื
อ ม การลงทะเบียนถ้าสังเกตดีๆนะคะ
ครับ
ก็จะมีชื่อประวัติทั้งหมดค่ะ ชื่อจริง นามสกุล เพศ วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อีเมล address ที่เราใช้ด้วย
ครับผม
พอหลังจากเรา submit ไปเสร็จเรียบร้อย
หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะทำการตรวจวัดว่าสัญญาณของคนนี้เป็นยังไงเราก็กดที่ อี ซี จี Monitoring ครับ
อือหือ
แล้วมันก็จะมีให้เลือกว่าเป็นบาสหรือว่าสมชายนะครับ
อ่ะ งั้นเราขอเลือกสมชายละกัน
สมชายกันนะครับแล้วก็กดโอเคครับ
อือหือ
หน้าตาจอแอปพลิเคชันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าตอนนี้มันเชื่อมต่อกันแล้ว
อ๋อ ถ้าซูมเข้ามาดีๆนะคะ ตอนนี้เราเห็นกราฟคลื่นของหัวใจนะคะกำลังเต้นอยู่ แล้วก็รวมไปถึงมีการบอก heart rate ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่าตอนนี้หัวใจเรากำลังเต้นยังไงบ้าง
ครับผม
เขาเรียกว่าอัตราการเต้นของหัวใจ
ใช่ครับต่อ
ว่าต่อนาทีเราเต้นกี่ครั้ง
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเวลาที่เริ่มวัดนะครับเพราะว่าสมมุติคุณหมอสั่งมาว่าเราต้องทำการตรวจวัดยี่สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะต้องมีตัวจับเวลาว่าตรงนี้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือยังนะครับ
อือหือ
แล้วก็รวมถึงอาจจะเป็นพวก setting ก็อาจจะเป็นรูปร่างของกราฟหรือว่าลักษณะของกราฟเป็นต้นครับ
ค่ะ
ก็ในเบื้องต้นก็คือจะเป็นการตรวจวัดอย่างนี้ก็จะเห็นเป็นสัญญาณปกติ
และหลังจากที่เอ่อแอปพลิเคชันจาก smartphone นะคะ รับสัญญาณจากกล่องนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะเก็บข้อมูลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะทำยังไงกับมันต่อคะ
ก็สมมุติว่าเราเราตรวจวัดไปครบ ยี่สิบ ชั่วโมงหรือว่าตามเวลาที่คุณหมอบอกแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะมีส่วนของ Send Data Log ตรงนี้ครับ
อือฮึ
ถ้าเรากดเข้าไปก็จะมีบอกว่าต้องการอัปโหลดหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้เราก็จะเป็นการเลือก User ว่าเราต้องการให้ User คนไหนอัปโหลดในกรณีที่เราจะใช้สำหรับมี User หลายคน
หลายคน และเราเลือกสมชายค่ะ
ครับผมก็อันนี้คือจะเป็นรายละเอียดโฟลเดอร์ทั้งหมดนะครับที่มีเซฟไว้ในเครื่องโดยใช้ชื่อ
อือฮึ
User คนนี้
ค่ะ
ก็คือในการอัปโหลดคือจะอัปโหลดหนึ่งโฟลเดอร์ก็คือหนึ่งวัน
อือฮึ
ทั้งโฟลเดอร์ก็คือจะเก็บไม่ว่าจะคุณจะวัดกี่ครั้งก็จะมีไฟล์ที่เป็น log file เซฟไว้อยู่ในนี้หนึ่งวัน
แสดงว่าถ้าแพรทำวันนี้
ครับผม
เช้ากลางวันเย็น มันก็จะส่งข้อมูลเช้ากลางวันเย็นที่เกิดขึ้นของณวันเนี้ยไปให้คุณหมอ
ครับผม
อืม แต่ถ้าเป็นของพรุ่งนี้ทำแค่เช้าอย่างเดียว มันก็จะส่งแค่ Data ข้อมูลของตอนเช้าไปให้ ส่งเป็นรายวัน
ครับผม
ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณหมอจะสั่งให้เราทำวันไหนบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็แล้วแต่คุณหมออันนี้ที่วินิวินิจฉัยนะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็ลองกดอัปโหลดดูนะครับสักพักก็จะขึ้นอัปโหลดก็ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วครับเพราะไฟล์ขึ้นไป
ไปให้คุณหมอแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตเปิดอินเทอร์เน็ตอยู่
ถือว่ารวดเร็ว แล้วก็ย่นระยะทางล่นระยะเวลาต่างๆได้หมดเลย
อืม
เจ๋งมากอะและใช้งานง่ายมากด้วยอะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
อันนี้ก็เสร็จแล้วครับในการตรวจวัด
คือตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการส่งข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว แต่แพทย์สงสัยอยู่จุดหนึ่งนะคะว่าระหว่างที่เรารับข้อมูลเนี่ยจากตัวขยายคลื่นสัญญาณไฟฟ้าหัวใจเนี่ยนะคะ แล้วส่งต่อเข้าไปยังมือถือ มันส่งยังไงอะคะในเมื่อมันไม่เห็นมีสายอะไรต่อเลยอะ
เดี๋ยวจะขยายความเรื่องในส่วนของวงจรตัวนี้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนแรกครับเราดึงสัญญาณมาจากร่างกายของผู้ป่วยซึ่งก็คือในที่นี้เป็นผมเอง
ค่ะ
ดึงเข้ามาใส่ตัวนี้ปุ๊บไอ้วงจรตัวนี้ทำอะไรบ้าง ตอนแรกพอมันดึงสัญญาณเข้ามาใช่ไหมครับ
อือหือ
ด้วยความที่ว่าสัญญาณจากร่างกายเราอ่ะมันจะน้อยมากๆ ตัววงจรนี้ก็จะทำหน้าที่ขยายสัญญาณไปก่อนต่อหนึ่ง
อือหือ
ให้สัญญาณมันใหญ่แล้วก็ชัดเจนขึ้น
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีการแปลงสัญญาณที่เป็นตัวสัญญาณไฟฟ้าเนี่ยครับให้เป็นสัญญาณดิจิตอลก่อน เพื่อที่จะส่งเข้าไปที่โมดูลบลูทูธที่อยู่ในวงจรนี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งในวงจรนี้จะมีบลูทูธอยู่ พอเราส่งข้อมูลเข้าบลูทูธนี้แล้วไอ้ตัวบลูทูธเนี่ยก็จะส่งข้อมูลอ่ามาที่มือถือนี้ทีหนึ่ง
อ๋อเราใช้เรื่องของบลูทูธในการส่งสัญญาณกันระหว่าง
ใช่ครับ
ตัวขยายสัญญาณ
ครับ
กับเครื่อง smartphone ของเรา
ใช่ครับ
แล้วระยะทางมีผลไหมคะในเรื่องของการใช้บลูทูธ
จากตัววงจรนี้กับตัว smartphone เราก็จะอยู่ห่างได้ประมาณ จากที่เคยทดลองก็ สิบ เมตรก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืมก็แสดงว่าถ้าผู้ป่วยเนี่ยอยู่ที่เครื่องรับเนี่ย smartphone อาจจะอยู่กับอีกที่หนึ่งก็ได้แต่ว่าระยะทางก็ประมาณสักสิบเมตรที่เราลองทดลองเอาไว้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือวิธีการทำงานของเจ้าเครื่องนี้กับโทรศัพท์ smartphone นั่นเองแต่สงสัยอีกอย่างหนึ่งค่ะขอดูกราฟใหม่ได้ไหมคะนี่ตอนนี้กราฟที่กำลังวัดอยู่นะคะในตัวของ Mac เนี่ยคือกราฟของคนปกติปะคะ
ใช่ครับ
และนี่คือกราฟปกติที่เกิดขึ้นเพราะว่าจะเห็นลักษณะอาการเนี่ยคลื่นของกราฟเนี่ยเป็นคลื่นที่มีความถี่ที่
คงที่
คงที่ใช่แล้วลักษณะกราฟของคนที่ไม่ปกติอะคะรูปร่างกราฟมันจะเป็นยังไงอะคะ
ครับ ไป โอเคครับ ในกรณีนี้ครับเผอิญว่าผมดันปกติ
อ่า
แต่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าปกติมันเต้น หกสิบเจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ผมไม่เหนื่อยอะไร
อือหือ
เดี๋ยวผมจะลองออกกำลังกายให้ดูว่ากราฟมันเปลี่ยนแปลงได้
อ๋อคือทำเราไปสร้างเอ่อการทำงานภาวะการทำงานให้กับหัวใจ
ครับ
ถ้าสร้างปุ๊บมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของคลื่นไฟฟ้าให้อยู่ในหัวใจให้ดูด้วย
ก็ pattern จะไม่เปลี่ยนครับ แต่หัวใจผมจะเต้นแรงขึ้นเฉยๆครับ
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้
มา
ครับ อาจจะทำอ่าอารมณ์ pattern ของหัวใจผิดปกติไม่ได้เพราะว่าร่างกายปกติแต่ทำให้เหนื่อยได้แล้วกันครับ
ท้ายท้ายสุด อ๋อทำให้เหนื่อยได้
ครับ
ค่ะแล้วเราต้องทำยังไงบ้างอะคะ
อ่าเดี๋ยวผมลองออกกำลังกายเดี๋ยวจะลุกนั่งแล้วกันครับ
ลุกนั่งเลยสกอตจัมป์ดังนั้นปฏิบัติพร้อมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหมือนทรมานน้องเลยอะ อุ๊ย ระหว่างที่แม็กกำลังทำการลุกนั่งอยู่นะคะ เราจะเห็นเลยว่าลักษณะของกราฟเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงความถี่เริ่มเยอะมากขึ้นค่ะ
อืม
อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วใช่ไหมคะ
ครับก็คือการบีบบีบตัวของหัวใจถี่ขึ้นเพื่อให้เลือดสูบฉีดมากขึ้นครับผม
ค่ะ เรายังคงให้แม็กลุกนั่งต่อไปอย่างไม่หยุดค่ะ ไม่หยุดค่ะ ตอนนี้เส้นเลือดที่หน้าของแม็กเริ่มขึ้นแล้ว แม็กเริ่มหน้าแดงค่ะ
เหนื่อยแล้วครับ
มีประมาณ
แม็กบอกว่าเหนื่อยแล้วครับพี่ และตอนนี้เราก็เก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็ลักษณะสังเกตนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจนะคะ เริ่มเพิ่มมากขึ้นค่ะ เอ่อ ความถี่เพิ่มมากขึ้น heart rate นะคะ เพิ่มสูงขึ้นนะคะ เมื่อกี้แตะที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ด้วย ถือว่าเป็นอัตราที่มีความเต้นเพิ่มมากขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้บ่งบอกอะไรได้มั่งอะคะ ถามบาสดีกว่า
อันนี้ก็อาจจะเห็นว่าถ้าช่วงช่วงคุณหมอก็จะดูว่าถ้าช่วงเวลาที่หัวใจกลับไปเต้นที่ระยะปกติก่อนที่จะทำการออกกำลังกาย
ค่ะ
ถ้าถ้าสามารถกลับไปได้เร็วแสดงว่าหัวใจคนนั้นคือปกติอยู่แต่ถ้ากลับได้ช้าอาจจะอาจจะเป็นแบบว่าหัวใจอาจจะล้าจนไม่สามารถกลับไปได้ก็อาจจะเริ่มเห็นความผิดปกติครับผม
อืม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ เราจะให้แม็กเนี่ยพักให้หายเหนื่อยก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะส่งข้อมูลทั้งหมดจากการวัดในอัตราปกติที่ยืนเฉยๆของแม็ก แล้วก็ช่วงเริ่มก่อนทำการออกกำลังกาย ระหว่างออกกำลังกาย แล้วก็หลังจากออกกำลังกายทั้งเซตเนี้ย แล้วส่งให้คุณหมอดูดีไหมคะ
ครับผม
โอเคได้ งั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะเมื่อกี้นะคะเราเนี่ยให้แม็กเนี่ยได้เปลี่ยนร่างตัวเองเป็นคนไข้ไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นข้อมูลต่างๆเนี่ยถูกส่งให้คุณหมอ งั้นเดี๋ยวเราให้บาสเนี่ยกลายร่างเป็นคุณหมอบ้างดีกว่าว่าถ้าคุณหมอเนี่ยเวลาที่รับข้อมูลเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราสามารถใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมก็ที่จริงเราสามารถใช้คอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้ที่ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
เพราะเราทำเป็นโปรแกรมซึ่งสามารถดึงค่าจากเซิร์ฟเวอร์นั้นมาได้มาเปิด
อือหือ
เพราะฉะนั้นคุณหมอจะใช้ smartphone ตัวเองแท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของคุณหมอเปิดได้
เพียงแค่ลงโปรแกรมไว้
ไม่ไม่จำเป็นครับเพราะว่าเรา login มันเป็นเซิร์ฟเวอร์เพราะฉะนั้นคุณหมอถ้ามีรหัสถือรหัสอยู่ถือกุญแจอยู่สามารถมุ่งไปที่เซิร์ฟเวอร์นั้นผ่านอินเทอร์เน็ตที่ไหนก็ได้แล้วก็ใช้
อือหือ
username password ของคุณหมอที่เขามีเฉพาะเพื่อเปิดแล้วก็ดูไฟล์ในเซิร์ฟเวอร์นั้นได้หมดเลย
อืม อืมงั้นลองทำให้ดูได้ไหมคะว่าวิธีการทำยังไงได้บ้างค่ะ
ครับ ก็ อย่างตัวเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่ต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว
ค่ะ
ก็คือเราจะในที่นี้คือเราสมมุติเป็น domain name นี้อยู่ ก็คือเราเราพยายามสร้าง domain name ตัวเองขึ้นมา
อือหือ
แล้วเราก็วาดโปรแกรมซึ่งสามารถเปิดเปิดไฟล์ที่เราเก็บมาได้ เพื่อให้มันเป็นรูป
แสดงว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่กลุ่มเราเป็นคนสร้างขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม เป็นเหมือนเว็บเพจนะครับ เหมือนเราเข้า
อือหือ
Facebook Google หรืออะไรพวกนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น domain name ปกติ เหมือนกับเราเข้าเว็บไซต์ปกติ แต่เรามีรหัส ที่สามารถเปิดไฟล์ได้เฉย
อืม แสดงว่าสรุปแล้วโปรเจกต์เราเนี่ยทำทั้งหมด สาม ส่วน ส่วนแรกเนี่ยก็คือเรื่องของโปรแกรมแอปพลิเคชันที่เขียนใน smartphone อย่างที่สองก็คือเครื่องในการรับสัญญาณคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยก็คือโดเมนหรือว่าเว็บไซต์เรียกอย่างนี้ได้ไหมคะ เว็บไซต์ในการรับหรือว่าอ่านค่าที่คุณหมอจะต้องใช้ ทั้งหมด สาม ส่วน งั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าส่วนที่สามนะคะ ขั้นตอนการทำงานทำยังไงบ้างคะ
ก็อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์นะครับ ปกติของเรา คุณหมอก็จะมี username กับ password ที่สำหรับสามารถล็อกอินเข้าไปได้
อือหือ ค่ะ
หลังจากที่เข้าไปแล้วเราก็จะจะมีไฟล์ทั้งหมด อันนี้คือเป็นไฟล์ไฟล์ทั้งหมดที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ครับ
อืม นั่นคือเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราเก็บสัญญาณข้อมูลเนี่ย
ครับ
ของ Mac มันได้ถูกส่งมาที่โดเมนนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วคุณหมอก็แค่หยิบไฟล์นี้มาเปิดก็จะอ่านค่าได้แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม ก็อันนี้ก็เราสามารถดูไล่ไปได้ว่าหัวใจทั้งไฟล์อะครับ ลักษณะของหัวใจผิดผิดปกติตรงไหนได้บ้าง แล้วก็สามารถซูมเข้าซูมออกเพื่อดูลักษณะของกราฟได้
อืม
ครับ ก็คือคุณหมอจะอ่านได้ว่า amplitude อันนี้ก็คือความสูงของกราฟเกินไปกว่ามาตรฐานหรือเปล่า และควรจะเป็นโรคอะไร
ค่ะ
เนี่ยครับคุณหมอก็สามารถเปิดได้จากทุกที่
ได้เห็นการทำงานนะคะ ทั้งหมดของโปรเจกต์ของเราเนี่ย เรามาสรุปหน่อยดีกว่าค่ะว่าจุดแข็งของผลงานของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นมุมมองของแพทย์นะครับ ก็คือแพทย์สามารถเข้าสู่ข้อมูลของผู้ป่วยได้จากที่ไหนก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าเราใช้การเชื่อมต่อแบบอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ ไม่ว่าแพทย์จะไปอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็ได้ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลผู้ป่วยได้
อือฮึ
ดังนั้นแพทย์สามารถลดระยะเวลาในการวินิจฉัย อย่างเช่น เมื่อก่อนต้องรอให้ผู้ป่วยนำเครื่องกลับไปที่โรงพยาบาล แล้วแพทย์ถึงดึงไฟล์อันนั้นออกมาอ่านทั้งหมดใช่ไหมครับ ก็จะกินระยะเวลามาก
อือฮึ
ในที่นี้เราก็จะใช้เป็นว่าแพทย์สมมติวันนี้ถึงคิวที่จะต้องอ่านผู้ป่วยคนนี้แล้วแพทย์ก็สามารถหยิบข้อมูลนี้ขึ้นมาอ่านได้
ค่ะ อ
แล้วก็อย่างที่สองก็คือ
ืม
นอกจากที่จะเป็นเครื่องวัดสัญญาณคลื่นไฟฟ้าหัวใจ โรคโรคอื่นที่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องในการตรวจวัดแบบพกพาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็คือเราสามารถเปลี่ยนวงจรตรงนี้เป็นวงจรอื่นๆ ซึ่งเราสามารถวัดได้อย่างเช่น อาจจะเป็นการทำงานของกล้ามเนื้อหรือสัญญาณ อี เอ็ม จี เขาเรียกอย่างนี้นะครับ ก็คือสัญญาณการทำงานของกล้ามเนื้อดูว่าผู้ป่วย
ค่ะ
สามารถฟื้นฟูสมรรถภาพของกล้ามเนื้อกลับมาได้หรือเปล่าเงี้ยครับก็คือสามารถเปลี่ยนตัววงจรที่ตรวจวัดไป
อืม
แล้วก็สามารถใช้ concept เดียวกันเพื่อเปิดไฟล์แล้วคุณหมอก็วินิจฉัยได้ครับผม
คือเราสามารถต่อยอดในเรื่องของการตรวจสอบโรคอื่นๆได้ด้วย
อืม ครับผม
อันนี้ในด้านของคุณหมอนั่นเองใช่ไหมคะ
ครับผม
ทราบด้านคุณหมอแล้วมาทราบทางด้านคนไข้บ้างดีกว่า จุดแข็งคืออะไรคะ
ในมุมมองของคนไข้นะครับก็อย่างแรกเลยก็คือพอเราเอาไอ้เครื่องนี้ไปแล้วอะ เทียบกับตัวก่อนที่เราต้องเอากลับมาคืนหมอ
ค่ะ
สมมุติว่า โรงพยาบาลอยู่ในกรุงเทพ แต่คนไข้ไปอยู่แถวสมุทรปราการอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
การที่จะขับรถมาส่งก็ลำบากพออยู่แล้ว
อือหือ
อันนี้เราก็กด ปุ่มเดียวปุ๊บถึงหมอละคนไข้สบายครับ
ก็คือสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
ได้เห็นจุดแข็งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้างั้นเรามาดูข้อจำกัดกันบ้างดีกว่าค่ะว่า ระบบการตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจด้วย smartphone เนี่ยมีข้อจำกัดอะไรบ้างคะ
ครับก็มาดูข้อจำกัดในส่วนของฮาร์ดแวร์ก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็จะมี ในส่วนของวงจรเราเนี่ย อ่าตอนเนี้ยมันจะยังใช้เป็นแบต ที่ ใช้แล้วทิ้งอยู่แต่ว่าอ่าในขั้นต่อไปเราก็จะเปลี่ยนให้เป็นแบตที่ขนาดเล็กลงแล้วก็สามารถชาร์จได้ อ่าตัววงจรอาจจะเล็กลงไปอีกครึ่งหนึ่ง
อืม ครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะ
ครับ
อันนี้คือการพัฒนาด้านฮาร์ดแวร์
ครับ
แล้วเรื่องของซอฟต์แวร์ล่ะคะ มีข้อจำกัดหรือเปล่าคะ
ซอฟต์แวร์ครับเราก็จะพัฒนาต่อในส่วนของการตรวจวัดโรคที่ผิดปกติอะครับอย่างเช่น
อือฮึ
คลื่นไฟฟ้าหัวใจรูปนี้ผิดปกติแล้วควรจะเป็นโรคนี้เราก็สามารถเอาโปรแกรมไปตรวจวัดได้ว่าแล้วก็บอก บอกคุณหมอหรือว่าแล้วก็บอกคนไข้ด้วยว่าตอนนี้คุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้อย่างเงี้ยครับแล้วก็จะพัฒนาความแม่นยำในการตรวจวัดให้มากขึ้นรวมถึงว่าการใช้ทรัพยากรของเครื่องเพราะบางเครื่องอาจจะต้องเก็บข้อมูลเยอะอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
ก็คือจะลดการใช้ทรัพยากรทำให้ smartphone รุ่นล่างๆที่มีทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยสามารถใช้ได้เหมือนกัน นอกเหนือจาก Android เราจะลงไปที่ Windows Phone กับ iOS ด้วยนะครับ
อืมแสดงว่าณตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ใช้ในวงการแพทย์จริงๆ แต่อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาให้สามารถใช้ได้จริงอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
และตอนนี้ต้องมาถามบ้านดีกว่าว่าหลังจากที่เสร็จโปรเจกต์ของเราแล้วเนี่ย ณ ปัจจุบันทั้งแม็กและบาสเนี่ยนะคะกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตต่อจากนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ผมศึกษาต่อครับระดับปริญญาโทที่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมชีวการแพทย์ครับเป้าหมายก็เพื่อพัฒนาอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับให้สามารถใช้ได้จริงในท้องตลาด แล้วก็เป็นการยกระดับมาตรฐานเครื่องมือแพทย์ไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลครับ
สำหรับผมครับตอนนี้ก็เป็นวิศวกรส่วนงานบริการหลังการขายของบริษัทโอลิมปัสนะครับก็ดูแลเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ก็ตามสายที่เรียนมาเหมือนเหมือนกันเนี่ยครับ
ค่ะ และเป้าหมายในอนาคตล่ะคะ
ผมคิดว่า จะทำงานเก็บเงินไปสักเรื่อยๆก่อนแล้วก็อยากจะ ลองมองดูแบบ product สักอย่างที่แบบอยากจะมีชื่อเป็นของเราเองครับเพราะว่า
อือฮึ
อ่าเหตุผลแรกที่เข้ามาเรียนตัวนี้เลยก็คือ ผมมองว่าถ้าเราเป็นหมออะโอเคเรารักษาคนไข้ได้มันดีแต่ถ้าเกิดว่าเราตายไป
ค่ะ
เราก็รักษาไม่ได้แหละ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าเราสร้างเครื่องอะไรขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งอะ พอเราไม่อยู่แล้วเครื่องเราก็ยังอยู่ครับ
แล้วก็ยังสามารถช่วยรักษาผู้ป่วยต่อไปได้ด้วย
ครับแล้วก็เครื่องเราอาจจะถูกพัฒนาไปก็ เราก็ยังเป็นคนเริ่มต้นอยู่ครับ
แหมวันนี้เนี่ยได้มาคุยนะคะกับทั้งแม็กแล้วก็บาร์นะคะสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้แพรสัมผัสได้เลยนะคะนั่นคือเรื่องของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มุมมองที่ต่างค่ะแล้วก็การที่เราเนี่ยไม่พอใจกับความสำเร็จที่อยู่ในยุคปัจจุบันพอถ้าน้องๆนะคะเขาพอใจอยู่กับความสามารถที่หลากหลายของ smartphone เราคงไม่ได้เห็นนะคะระบบการตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจด้วย smartphone ผลงานที่น้องๆนักศึกษาเขาได้สร้างขึ้นให้กับพวกเราได้เห็นกันค่ะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณแม็กแล้วก็บาร์มากเลยนะคะที่มาฉายแววผลงานให้กับพวกเราได้เห็นค่ะขอบคุณค่ะ และที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณนะคะคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะครั้งหน้านะคะแพรจะมาฉายแววผลงานชิ้นไหนให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันอีกต้องติดตามให้ได้ในรายการของเราค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับแพรได้ใหม่ในครั้งหน้าและวันนี้พวกเราทั้งสามคนต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ